คนที่กำลังเริ่มข้าราชการเนี่ยควรเริ่มต้นยังไงดีตั้งแต่วันนี้ครับ
อย่ารีบกู้ค่ะ <chuckles>
อา จบเลยนะครับ <laughs>
พอมันเริ่มกู้ปุ๊บมันเหมือนเราเริ่มขุดตัวเองเข้าไปอยู่ในหลุมอะค่ะยอมรับว่าบางคนกู้ไปด้วยภาระทางบ้านอันนี้เข้าใจได้
อาครับ เข้าใจได้
แต่ก็บางอย่างอะค่ะคือวางแผนให้ดีก่อนเนาะกู้ไปทำอะไรบางทีถ้ากู้ไปกินกู้ไปใช้มันอาจจะได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายมันต้องปรับที่การใช้จ่ายเราหรือเปล่าอาจจะต้องปรับที่การหารายได้เพิ่มหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่ารีบกู้ค่ะแล้วก็พอเงินเดือนเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนจากใช้ก่อนเก็บมาเป็นเก็บก่อนใช้ค่อยไปคิดต่อว่าเก็บแล้วจะไปเก็บไว้ที่ไหนแต่อย่างน้อยอะค่ะเก็บก่อนใช้ทำยังไงก็ได้ให้เรามีเงินเหลือก่อนถ้าเป็นสูตรจริงๆอะค่ะอย่างน้อยเนาะบรรจุเข้ามาใหม่ๆอะค่ะเงินเดือนเรายังไม่เยอะเก็บสัก10%ของเงินเดือนมันก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะนะคะ 10%ของเงินเดือนตั้งต้นเราก็อยากให้เริ่มเก็บประมาณนั้นก่อนค่อยๆดูว่าเราจะเก็บเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อย่ารีบสร้างภาระที่บางทีมันเหมือนจะจำเป็นแต่เราอาจจะแค่หาข้ออ้างให้มันดูจำเป็นน่ะค่ะ
อืม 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 อืม